ในวันที่เรานิ่งเงียบไม่ได้พยายามที่จะไปตามเขาแล้ว เขาจะปล่อยเราไปจริงๆใช่หรือไม่ ลองมาเช็คกันนะคะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว พอแล้วไม่ตามไม่ตื้อไม่รั้งแล้ว ขอเดินออกจากตรงนี้ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เขาจะปล่อยเราไปหรือว่าเขาจะมีการมายื้อเราหรือไม่ ลองมาฟังคำตอบกันนะคะ เขาเป็นคนทิฐิ อีโก้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองนะคะ ไพ่กระเด็นค่ะ โอเค มาดูซิว่าเขาจะมีการรั้งหรือมีการมาง้อเราหรือไม่ ในช่วงแรกนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณไม่ต้องการที่จะไปต่อแล้ว คุณยอมแพ้ทุกอย่างถึงขนาดว่าหันหลังเดินออกจากเขาไปเลยนะคะ ยอมรับเลยว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความมั่นใจในเสน่ห์ของเขา เขาเชื่อว่าคุณน่ะค่อนข้างที่จะรักเขา คุณไม่มีทางที่จะ move on จากเขาได้ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆอ่ะ เขาจะยังไม่ทำอะไร เขาเชื่อสิ่งนั้นนะคะ คือเชื่อในความมีเสน่ห์หรือเชื่อในความรักที่คุณน่ะจงรักภักดีต่อเขา ก็จะยังไม่ทำอะไร คุณจะต้องหายไปในระยะเวลาที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อย่างเช่นถ้าเราอ่ะไม่เคยหายจากเขาไปเป็นเดือนเลย เราคงต้องหายไปในระยะเวลาที่นานจริงๆ จนเขาเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เขาถึงจะเริ่มคิดและเริ่มมีความวิตกกังวล แต่บอกก่อนนะว่าคุณน่ะจะต้องใจแข็ง จะต้องเด็ดเดี่ยว เพราะถ้าคุณน่ะเหมือนพยายามที่จะเงียบหายไปเล็กๆน้อยๆอ่ะ เขาจับทิศทางได้นะคะ เขาก็จะไม่ได้รู้สึกอะไร ทีนี้พอเราหายไปจริงๆ การหายของเราคือเรานิ่งเงียบด้วยนะ เราอาจจะไม่ได้พยายามโพสต์อะไรหรือสื่ออะไรที่ไปถึงเขาเลย คือย้ายโฟกัสของเราไปเลย ย้ายโฟกัสไปที่เรื่องการงาน ย้ายโฟกัสไปที่ในเรื่องของตัวเอง แล้วก็ไปใช้ชีวิตของเราให้มีความสุข ไม่ได้มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงเขา ทีนี้เขาจะเริ่มเครียด แต่มันต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะขออีก3ใบสิ คือคนคนนี้ด้วยความที่เขาไว้วางใจมากๆเลยว่าคุณไม่มีวันจะไปไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณต้องหายไปจากเขาอย่างน้อย 4 สัปดาห์ หรือบางกรณีต้องหายไปถึง 4 เดือนขึ้นไปเลย เขาถึงจะเริ่มรู้สึก และเขาจะเริ่มรู้สึกกังวลนะคะ ว่านี่มันผิดปกติแล้ว และเขาก็จะเริ่มมีการเข้าไป สอดส่องเข้าไปติดตามดูว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไง คุณหายไปเพราะอะไร หรือว่าคุณมีคนอื่นไปแล้ว มีคนใหม่ไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณในช่วงนี้คุณกำลังยุ่งๆเรื่องงานหรือเปล่า มันจะเกิดเป็นคำถามขึ้นมามากมายนะคะ ขอดูแล้วเขาจะตามเราไหม ใจแข็งมากนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าคุณยังไม่ไปไหน เขาจะยังไม่ตามทันทีนะคะ แต่ว่าเขาจะเริ่มกระวนกระวาย เริ่มสงสัย เริ่มไปแอบสืบแอบส่อง แต่ความอีโก้ของเขาแล้วก็ความใจแข็งของเขาก็คือเขาจะยังไม่มีการทักมาหาคุณนะคะ เขาจะนั่งรอนะคะ แต่ว่าภายใต้การรอของเขาอะดูเหมือนไม่เป็นอะไร แต่จริงๆเขาก็แอบหวั่นไหว แอบกังวลอยู่ลึกๆนะคะขอดูสิว่าแล้วเราควรจะทำอย่างไรนะ ถ้าเขายังไม่มาตาม ไม่ต้องทำอะไรค่ะ แข็งมาแข็งกลับนะคะ มันต้องเหมือนกับว่าคุณอะจะต้องพยายาม คือคุณไม่ต้องไปโฟกัสเขาอะ คุณโฟกัสแค่ตัวคุณเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีความทิฐิตั้งมั่น ไม่ตาม คุณก็จะต้องแข็งกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าเราอะไม่ตามเขาไม่ง้อเขา แต่เราต้องมานั่งรอก็ไม่ใช่นะคะ ไพ่อัศวินดาบ ไพ่เดอะฟูลกับไพ่เก้าถ้วย เราเดินหน้าไปเลยค่ะนะคะ ก็ไหนๆก็เดินออกมาจากเขาแล้วอะ ก็อย่าไปนั่งรอนะคะ เราก็อาจจะมีการไปเปิดโอกาสให้เราได้เจอคนใหม่ๆ ได้ไปลองศึกษาพูดคุยกับคนใหม่ๆ คือใช้ชีวิตให้มีความสุขอะนะคะ อาจจะเดินทางท่องเที่ยวหรืออาจจะไปพบปะเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆ แล้วก็เหมือนทำตัวเราให้มีเสน่ห์นะ แล้วก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเอง ใครเข้ามาคุยเราก็คุย เพียงแต่ว่าการพูดคุยอะอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจริงจัง แต่อาจจะเหมือนเราก็เปิดโอกาสให้ตัวเราอะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อย่าทำตัวเป็นของตาย เพราะว่าการที่เราเป็นของตายนั่งรอเขาอะมันไม่ได้น่าสนใจสำหรับเขาเลย มันไม่ได้ดึงดูดเขาเลยด้วยซ้ำนะคะ และถ้าเรานิ่งเงียบนะคะ ท้ายที่สุดแล้วมันจะทำให้เขาอะปล่อยเราไปจริงๆเลยหรือไม่ โอเค ถามว่าจะปล่อยไปเลยไหม ยังไม่ปล่อยนะคะ ในดวงชะตาของคุณกับเขาไม่ว่าจะมีประเด็นปัญหากันรักๆเลิกๆกันไปกี่ครั้ง มันก็จะมีแค่ช่วงที่ว่ามันห่างกันไป แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะถึงจุดจุดหนึ่งอะที่จะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะ มีการกลับเข้ามาขอโอกาสกันนะ มีการขอโทษ ขออภัยให้อภัยกันนะคะ โดยในลักษณะดวงอะมันจะเป็นอย่างนั้นนะ มันยังไม่ได้มีในเรื่องของการตัดขาดใดๆนะ อาจจะต้องห่างกันไปนะคะ ให้เขาและเราอะได้ไปเช็คสัญญาณความรู้สึกว่าการที่มีกันน่ะกับการที่ไม่มีแบบไหนที่ดีกว่า นะคะ บางทีคนเราอ่ะเมื่ออยู่ใกล้กันมากๆ มันจะไม่รู้ใจตัวเอง แต่พอได้ห่างกันไปอ่ะได้ไปใช้เวลาทบทวนความรู้สึกแล้วอ่ะมันจะทำให้เกิดแสงสว่างแห่งปัญญา มันจะทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบว่าตอนมีกับตอนไม่มีแบบไหนมันดีกว่ากันนะมีระยะห่างเกิดขึ้นแน่นอนนะไพ่ The Hermit ไพ่3ไม้เท้า แล้วก็ไพ่8ถ้วย ทีนี้พอห่างไปมันเกิดความคิดไง แล้วเห็นไหมคะ Energy ก็จะเริ่มเกิดความเหงา แล้วก็จะมีการเข้ามาติดตามเข้ามาสอดส่องนะคะ ทีนี้ขอดูอีกนิดนะว่า ท้ายที่สุดแล้ว เขาจะเป็นคนที่ทักมาหาเราก่อนใช่หรือไม่ไพ่โชคชะตาวนเวียนกลับมานะคะ ไพ่ Justice นะคะ ไพ่เจด ไพ่ราชินีถ้วย โอเคค่ะ พลังงานไพ่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ สี่เหรียญ ใช่ค่ะ คนเก่าคนนี้เขาจะเป็นคนทักมา เพียงแต่ว่าการทักมาด้วยความที่เขามีอีโก้ มีฟอร์ม เขาจะไม่ได้ทักมาง้อคุณนะ หรือเขาจะไม่ได้ทักมาในลักษณะที่ว่าหายไปไหน ทำอะไร ฉันคิดถึง ไม่ เขาจะไม่พูดเลย อะไรที่อยู่ในใจของเขาเนี่ย ที่มันเป็นความรู้สึก อย่างเช่น ฉันคิดถึงเธอ ฉันโหยหาเธอ เห็นไหมคะเนี่ย เขาเอามือปิดถ้วยไว้เลย เขาจะไม่บอก เขาจะทักมาแบบ fierce fierce มั่นๆน่ะ อาจจะแบบเป็นเรื่องธุระปะปังนะ เป็นเรื่องที่แบบมันไม่ใช่เรื่องความรักอะอย่างเช่น พอดีว่าฉันไปเจออันนี้มานะ มันน่าสนใจมากเลยอะ ขอคำแนะนำหน่อยสิ มันดีไหม คือมันจะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับความรักอะนะคะ หรือบางคนก็คืออยู่ดีๆก็แบบเหมือนทักขึ้นมาลอยๆอะนะ คือทักมาในลักษณะที่เขาออกแนวแบบมั่นๆน่ะ ไม่ใช่การง้อ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีการ take action ใดๆมา ไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ หรือการไปส่องสตอรี่ หรือการแค่พิมพ์ข้อความอะไรที่มันเป็นทั่วไปอะ นั่นน่ะคือเขาพยายามที่จะทักเข้ามาหาเราเพื่อที่อยากจะกลับมาคุยนะคะ แล้วการที่เขาทักมาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับเราหรือไม่ 3ถ้วย 9ไม้เท้า 7ไม้ 6ถ้วย Temperance นะคะ แล้วก็ใบต่อมา 2เหรียญ ยังไม่ถึงขั้นว่าจะกลับมาคบกัน แต่มันเหมือนกับว่าเขาอ่ะเป็นมีความรู้สึกดีกับคุณมากๆ รู้สึกผูกพันกับคุณมากๆนะคะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป อารมณ์แบบจะชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจน แต่จะเสียไปไหมก็ไม่พร้อมที่จะเสียนะคะ คือไพ่3ถ้วย ไพ่6ถ้วย Temperance และ2เหรียญนะ มันเป็นไพ่ที่แบบจะตัดก็ตัดไม่ขาด พอจะไปก็จะยื้อเราไว้นะคะ Energy คุณกับเขามันเป็นพลังงานของคนที่รักๆเลิกๆไปไปกลับๆ คุณอยากจะไป พอคุณจะไปจริงๆ เขาก็จะยื้อคุณกลับมา พอยื้อคุณกลับมา คุณอยากจะได้ความชัดเจน เขาก็จะปิดกั้น พอไปถามหาความชัดเจนเขาจะนิ่งเลยนะ แล้วเขาก็จะค่อยๆนิ่ง ค่อยๆหายออกไป แต่พอคุณเริ่มอยู่ได้แล้ว เขาก็จะกลับมาดึงคุณ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นพลังงานความสัมพันธ์วนเวียน เหมือนที่คุณเคยเจอนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ